فلما تجاوزت بكى ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหลังจากที่ฉันเดินผ่านนบีมูซาไปจะไปชั้นที่เจ็ด ปรากฏว่า มูซาร้องไห้ เราอยากจะทราบหรือเปล่าครับว่าท่านนบีมูซาร้องไห้ทำไมหลังจากที่เจอท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กีละละฮูมายุบคีก มลาอิกะฮ์ก็ถามมูซาว่านี่ร้องไห้ทำไม กาละอับกี มูซาตอบว่าที่ฉันร้องไห้ ลิอันนะกุลามันบุอิซบะดี ยัดคุลุลญันนะตะมินอุมมะติฮิอักษรมิมมันยัดคุลุฮามินอุมมะติ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มูซาตอบว่าที่ฉันร้องไห้นี่เป็นเพราะว่า เด็กคนนี้ เด็กคนผู้ชายคนนี้ อัลลอฮฺตะอาลาแต่งตั้งให้เขาเป็นนบีหลังจากฉันหลายปี แต่ทว่า ในจำนวนชาวสวรรค์ที่ได้เข้าสวรรค์มากที่สุด ประชาชาติของผู้ชายคนนี้ได้เข้าสวรรค์มากกว่าประชาชาติของฉัน พี่น้องครับพวกเราเป็นประชาชาติของใคร พวกเราเป็นประชาชาติเป็นอุมมะห์ของใคร ถ้าไม่ใช่อุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาห์ เราไม่รู้จักตัวเอง เราไม่เคยร้องไห้เพราะความดีใจที่เราได้เกิดมาเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่มูซาร้องไห้ เพราะอุมมะห์ของท่านไม่ได้เข้าสวรรค์มากเหมือนกับอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเราก็ยังทำตัวต่ำต้อยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไม่สมกับเป็นอุมมะห์ของท่านนบีคนนี้ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันบุไรดะห์ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาล อัฮลุลญันนะติ อิชรูนวะมิอะตุศฟ ثمانون منها من هذه الأمة วะอัรบะอูนะมินซาอิริลอุมัม ชาวสวรรค์ทั้งหมด ที่จะได้เข้าสวรรค์นะครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแถวไม่รู้ว่าแถวหนึ่งมีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบชุด สมานูน แปดสิบแถว มากกว่าครึ่ง จะเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เหลืออีกสี่สิบแถวเป็นประชาชาติของคนอื่น เริ่มตั้งแต่นบีอาดัมมานบีนูห์นบีซอเลห์นบีฮูดจนถึงนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเยอะกว่าเรามากไม่รู้ตั้งกี่พันปีแต่คนที่จะได้เข้าสวรรค์มากที่สุดคือประชาชาติของนบีคนนี้